ปีนี้ผมจะออกกำลังกายแบบ ค่อนข้างหนัก ปีที่แล้วมันก็หนักแต่ปีนี้เราเหมือนเราเพิ่มมากขึ้นจากที่เราเคยปั่นจักรยานอยู่สัก70เราอาจจะเพิ่มมา เป็น80หรือ90โลแล้วก็อย่างเล่น circuit training อาจจะ ปกติจะใช้อยู่แค่45อาจจะเล่นเป็น1ชั่วโมงแล้วก็3เซตอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเพิ่ม ทุกอย่างหมดเราก็เหมือนกับน่าจะแบบว่าทุกอย่างมันค่อนข้างเหนื่อยมากแล้วมันเลยทำให้แบบดูว่า ดู lean ด้วยอะไรเงี้ย ตอนที่ผม test ล่าสุดผมรู้สึกว่าร่างกายผมอะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็ที่รู้สึกว่า ปวดเมื่อยในวันต่อมาก็คือเป็นช่วงไหล่ ผมก็เลยมาเล่นไหล่เพิ่มตอนช่วงที่กลับมา แล้วก็คือวันนั้นเหมือนกับผมไม่ได้ลองเยอะด้วยก็ลองออกไป5รอบที่สเปน5รอบ5รอบเข้ามา5รอบเข้ามาทั้งหมดน่าจะประมาณ60กว่ารอบมั้งครับในวันนั้น ก็ คือตอนนี้ก็กลับมาเล่นไหล่แล้วก็พยายามเล่นลำตัวให้เยอะขึ้นเพราะรู้สึกว่าลำตัวในรถ MotoGP ค่อนข้างที่จะใช้เยอะเพราะเราแบนกันแบบ หูนี่แทบติดพื้นเลย ครับคือทุกอย่างแบบมันใช้ body ค่อนข้างเยอะก็เลยเรามาเสริมตรงนี้เพิ่มให้ body ตรงลำตัวตรงนี้ให้แข็งขึ้นแล้วก็เพิ่มตรงไหล่ที่เรารู้สึกว่า เรามีปัญหาตอนช่วงที่เรา test แล้ว มันมีอาการปวดเมื่อยก็มาเพิ่มตรงนี้เพิ่มด้วยครับ